เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดออกตรวจจับปรับผู้ที่ไม่สวมหน้ากากออกจากเคหสถานค่ะ
ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดและตลาดสดพาเจริญเขตเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีมอบหมายสั่งการให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาการรองปลัดและนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดออกตรวจจับปรับผู้ที่ ไม่สวมหน้ากากออกจากเคหสถานตามคำสั่งของจังหวัดตากโดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดนำทีมปลัดอำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่อสอำเภอแม่สอดลงพื้นที่ตรวจจับปรับในครั้งนี้หลังจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดหนักในทุกพื้นที่ของประเทศไทยรวมไปถึงจังหวัดตากเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ติดกับประเทศเมียนมาเป็นเมืองชายแดนหน้าด่าน ที่ต้องเผชิญไวรัสโควิด สิบเก้า มาเกือบตลอดระยะเวลา สอง ปีถึงแม้ในปัจจุบันเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและประชาชนบางส่วนได้รับวัคซีนไปบ้างแล้วแต่ก็ไม่ใช่เป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดล่าสุดนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มีคำสั่งด่วน กำหนดมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมโดยให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งก่อนออกจากเคหสถานหรือบ้านเรือนหากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อมีความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทถือเป็นคำสั่งจังหวัดตากกรณีเร่งด่วนมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ครับก็เรียนว่า อำเภอแม่สอดเองเราได้จัดทำประกาศนะครับเตือน ตามประกาศของคำสั่งผู้ว่านะครับ ได้เป็นทั้งภาษาไทยภาษาจีนและภาษาพม่าก่อนล่วงหน้าได้สองสามวัน เพื่อให้ชาวบ้านได้ รู้นะครับเข้าใจ คำสั่งที่จังหวัดได้ออก วันนี้เป็นวันแรกที่ ออกดำเนินการก็มีทั้ง ผู้ที่สวม แมสแบบอยู่ใต้คางยังไม่เข้าใจยังไม่ตระหนัก เราก็ดำเนินการจับอยู่สองสามรายวันนี้เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างครับ
เราจะดำเนินการตลอดไปป่ะ
ก็ต้องออกตรวจครับเพราะว่า เราก็ไม่เน้นเรื่องนี้เป็นหลักครับเราพยายามให้เขา มีความตระหนักนะครับว่า ช่วยกันเพื่อส่วนรวม ในขณะที่ออกมาในส่วนรวมแล้วต้องใส่แมสทุกครั้งนะครับ
ส่วนสถานการณ์โควิดในแม่สอดตอนนี้เป็นไง
ก็ปกติครับเพราะว่ามันยังมีผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องเนื่องจาก มีการเข้าออกนอกพื้นที่ ไปต่างจังหวัดที่มีความเสี่ยงก็มีโอกาสที่จะติดเข้ามาได้แต่ในพื้นที่เรานั้นจริงๆแล้ว โรคโควิด สิบเก้า นั้นเราสามารถควบคุมได้